สบายดี วันนี้ก็สิมาเล่นอ่าเกม mobile ลงแรงคนเดียว
The enemy is banning.
อืมบ่มีหมู่เรียนอืม
My pleasure.
Your team is banning.
Where is my target?
แบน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 
The enemy is banning.
แบนนักเวทไอ้เนี่ยลัวอี้
My fists are unflinching!
Welcome to
Your team is banning.
บ่ฮู้ว่าโทรศัพท์มันอัดคลิปมันสิช้า หรือสิเร็วเนาะ
I didn't cure the pain.
The enemy is picking.
I harness it.
ยังบ่เคยอัดคลิปจักเทื่อ
Experience the
Please pick a hero.
suffering.
อ้าวสั่นคอ
I hope they're stronger than me.
คอแหบ
It is in despair.
The enemy is picking.
ปีใหม่กินนักไปหน่อย คอเลยแหบ
My magic flows as freely as the winds.
The Dragonborn is back!
Please pick a hero.
ให้เขาเลือกเขาก็เลือกอืมแม่ยิงก็เอาไปละมีหลายตัวแท้เนาะ
It is better to be feared than loved, if you cannot both.
Good night. อืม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 บ่มีเวทเล่นแต่ซ้ายกายภาพอย่างเดียวต้องตัวนี้
No one can escape my
The enemy is picking.
ให้เล่นเวทกับแทงเล่นเล่นเล่นเป็นอยู่แต่ว่ามันบ่มีเอ็มเบดอืมเล่นเวทเล่นเป็นอยู่แต่ว่าเอ็มเบดบ่มีเลย
Kill
แทงคือกันบ่มี
at once!
เป็นบางบางมอส
Boils until
Your team is picking.
นาน่าสวย
Do you want to make friends with Nana?
บ่มีสกิน คือสกินมันบ่ได้ช่วยหยังเราเนาะบ่ได้ช่วยให้แรงขึ้นหรือว่าเก่งขึ้น มันอยู่ที่ฝีมือเรา ที่จริงซื้อแต่โตฮีโร่ก็ได้บ่ต้องซื้อสกิน สกินเฉพาะคนที่มักสวยมักงาม อืม อัดคลิปประมาณ อ่า ประมาณยี่สิบนาที สามนาทีกว่า กูสิออนฟาร์ม แล้วก็ ฝั่งมันเป็นเกนเจอร์เฮาน่าสิได้พ้อกับจูลงหรือบ่ก็เซเบอร์ คือสิในเดินลมละ มั้ง
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อ่า สั้นมันไปฝั่งอ๋ออ๋ออ๋อ
Smash them!
เอ้า
All troops deployed!
นานา นานามันคือบ่มากกว้างวะอืมหลักดักรอเลยอ๋อลมกับมัดเอามาสองมาสองอืมอืมลมกับมัดลมกับมัดเนี่ยที่เอาตัวนี้มาบ่ได้แม่นหยังแบบว่าใส่กำแพงแล้วเอาไว้พักกับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งคอมโบ
First blood!
ถ้าเบิ่งคอมโบนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสิออกพักนี้แต่ว่าพักบ่ถือกำแพงแต่กันเฟิร์สบัตเฟิร์สบัต
An enemy has been slain!
สวย สวยสวยเมื่อกี้ตามเมื่อกี้สวยอยากลงข้างล่างแต่ว่าเลือดหมดละ
An ally has been slain. An enemy has been slain!
ลงไปก็เสียเฟิร์สบัตเอ้ยเฟิร์สเฟิร์สบัตเขาเก็บไปแล้วได้คิวแรกหรือว่าเฟิร์สบัตมันก็สิได้เงินหลายกว่า
Attack if you dare.
ອອກລອງເທົ້າ ລອງເທົ້າເປັນລອງເທົ້າກັນເວດ ອອກລອງເທົ້າກ່ອນເລີຍ ເພາະວ່າຢືນກັບອັນນີ້ ເອົ້າ ອຸ້ຍ ອືມ ມັນມາ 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 ໄປເບິ່ງ ເນີ້ຍ
Strength is simply my style.
รอให้มีอัลติ รับรองแตกมาเลย ไหน มากลางเซย
Perfect fusion.
An enemy has been slain.
นี่มีอัลติแล้วนาทีลงไปซอย อืม เล่นกลางให้นานาไป เอานายสิไปซอยนักยิง
Launch attack.
เออ เอาโจมตี
Launch attack.
เปิดก่อนเลยครับ
Shattering is the easiest thing.
บ่มีไผเปิดก่อน มันน่าสิดักอยู่แถว
An ally has slain the turtle.
เอ้ยแหละ นี่อย่างเงี้ย มันหนี มันหนี มันย่าน เซเบอร์มันย่าน อุ้ย อุ้ย
An enemy has been slain.
โอ้ ย นิดเดียวนิดเดียว อุ้ย มันอยากเข้ามา เข้ามาก็ได้ โอ้
Artist of combat.
เอา เอา
Behold my strength.
โอ้ย บ่ได้จักคิวเนาะ ยังบ่ได้คิวเลย
Strength is simply my style.
อืม บ่มีกระยา เฮ้ย โดนลัด โดนลัดวะ
Initiate retreat.
อืม มาแล้ว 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 เซเบอร์วะ นี่แหละ นี่แหละ พลัง อุ้ย
Enemy.
พอกับโทรศัพท์วะ
Slain.
ว้าวจะละ เล่นเกมอยู่
Mega kill.
กูสิออนโคตรโหดเลย
Your team destroyed a turret.
อืม
An enemy has been slain.
ข้อยบอกคนเดียวนะ เขาบ่บอกแต่ <laughs> เขาเล่นเกมอยู่ กำลังอัดคลิป คลิปแรก หาเซเบอร์ เดินหาเซเบอร์
I'm the perfect
หน้าหนามโดเป็นงานมา
and strength.
มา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  อีนานา เอาเอาบักนี้ก็ได้นี่ นี่ นี่แหละ คอมโบ
Slain an enemy.
ซอยมัน
Has been slain.
ใส่ประทาน บ่มีแทงเกมนี้บ่มีแทง
Shattered apart.
เกมนี้บ่มีแทง เอาเอา
An ally has been slain.
เอา แพทนี่ไอ้บางดับมันอติมันมาเร็วนะ สกอร์เก้าห้า
The time is now.
โอ้ยเนาะเสียดาย
My strength.
มันวาร์ปโซ่แล้วมั้งเนี่ย
I'm an artist of combat.
อืมนัดเดียวเลยวะได้ปะได้ปะเนี่ยมันวาร์ปโซ่แม่นแล้ว
Shattering is the
มันวาร์ปโซ่หรือ
thing.
แต่ว่าสองหนึ่งศูนย์ อืม
You have slain an enemy.
นี่ เห็นยืนไก่ป่อมร้ายมันก็เลยมา
The time is now.
อันนี้เนาะ เห็นเขายืนไก่ป่อมมันก็ไปสุดจับเขาป่อมเลย
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
ในใจอยากเอาป่อม มีสองใจป่อมป่อมกลางกับ
Enjoy
เขา
being shattered apart.
Request backup.
อีอีตีป่อมก่อน
You destroyed a turret.
ตาย
Killing spree.
สวย อืมบางรับเลดเกมมันมันบกเก่ง
An ally has slain the turtle.
เล่นได้เฉพาะต้นเกมกับกลางเกมจะลงมาจะลงมาบ้าเกือบมา
I'm an artist of combat.
ดักดักดัก
Initiate retreat.
นี่ธนูเขาก็มาแล้วเพลิงวัดเพลิงวัด
Strength is simply
นี่นี่เอาข้าปอมข้าบอ
Behold my
ข้าปอมข้า บอสวย
An enemy has been slain.
เกือบตายนะเฮาเนี่ยเกือบตาย
Shattering is the easiest
เข้าไปเข้ามาโอ้บ่มีไฟเบื้องหลังเลยมันเดินอยู่คนเดียวนะ
Our turret has been destroyed.
เอา
An ally has been slain.
นักยิง เขา ตายไปแล้วเนาะตายสี่สอง
An ally has been slain.
เล่นเกม ในส่วนมาก คนบ่ค่อยเอาป้อมแต่ก่อนเล่น อาร์ วี หมอนแต่ก่อนเคยเล่น อาร์ วี อยู่
I'm an artist of combat.
ดัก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 มีเวลเวลอยู่นี่ละบนอีกเอ้านักยิงไปเร็วบ่ถึงบ่ถึง
Being shattered apart.
เปลี่ยนเสร็จมันมันเอามันฟาร์มแนวนะนักยิงโดนนักยิงโดนนักยิงโดนเอาเอา
An enemy has been slain.
โอ้ ยกูสิอ่อนนะ
An ally has been slain.
ไปใส่แล้วเนาะ อึด
Our turret has been destroyed.
โอ้ยเห็นเลนอยู่นะอืม
Mega kill!
กลับไปสวย
Killing spree!
ກູຊິອອນເລ່ນດີຈິບຫາຍເລີຍ
Is now.
เอ้าไหนยิงตายละ
Shattering is the easiest thing.
Your team destroyed a turret.
อืม
An enemy has been slain.
จบได้จบนะ ยื้อนานนี่แพ้เลย
An ally has been slain.
เนี่ย มันจิเป็นจังซี่
I'm the perfect fusion of speed and strength.
อื้อขามันหลดบ่ตายตายเอง อ้าวอ้าวอ้าวตายได้แล้วสำคัญที่ป้อมกลางถ้าป้อมกลางแตกคือว่าโอกาสแพ้หลาย แต่ตอนนี้นี่เอ้าโอ้
My strength.
กลับหลังเฉยตอนนี้บ่มีหมู่เล่น
An enemy
หมู่สิมาประมาณ
slain.
ห้าทุ่มเที่ยงคืน
Your team destroyed a turret.
อ๋อ
Enjoy being shattered
เออลืมสังเกตไป มันก็บ่ค้างมาเลยนะ
Been slain.
เฮ้ย
Enemy double.
บ่ตายเอ้ยมันมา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 เอาเอา
An enemy has been slain.
ตาย
Shut down.
โดนมันหยกก่อน
Are unstoppable.
เสียงแหบๆโอ้สามสิบนาทีแล้วมั้งเกมหนึ่งตอนนี้ได้ป้อมกลาง สังเกตว่าสิเล่นง่ายขึ้นป้อมกลางสำคัญ สังเกตว่ากูจิออนมันก็สิเดิน เดินนี่ก็ได้
Shattering is the easiest thing.
เดินไปป่าเขาได้เพราะว่าป้อมกลางเขาแหง
Strength is simply my style.
กูสิออนเกิดลังดักเอ้า
Attack if you dare.
The enemy has slain Lord.
อุ้ย ดักตีเอามันดิเอามันดิ
I'm the perfect
มันดิ มาดิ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 
An ally has been slain. Killing spree.
จัดการจัดการจัดการ
You have slain an enemy. Shut down.
ไปหาเลย
Enemy double kill.
อย่าไปอย่าไปนาน่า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 
You have been slain.
สวย
Shut down.
หมดทีมเลย
Enemy double kill.
บอกนานๆแต่ตัวเองไปเอง จริงอันติมากบ่ตาย แต่ว่าอันติบ่มี
Our turret has been destroyed.
เอ็ม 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 คือ นักยิง
Our turret is under attack.
เจ็ด
Our turret has been destroyed.
สาม เจ็ดสาม ดูมันดูมัน เอามาซองนักยิงเล่น
Our turret has been destroyed.
ดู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 
I'm an artist of
ที่จริงตัวตัวนี้มันก็โหดกัน แต่ว่ามันอยู่ที่คนเล่น เฮ้ยอย่าอย่า อย่า
Our turret is under attack.
Being shattered apart.
มันมันอยู่ป่านี่แน่นอนเลย
Our turret has been destroyed.
เนี่ย
Attack if you dare.
You have slain an enemy.
เอามันเอามันมันบางมอสนี่ก็อึดอึดหาย เลย
Shattering is the easiest thing.
Enemy killing spree.
แน่ ไปปุ๊บโดนขา ปั๊บ
I'm an artist of combat.
Enemy double kill. Shut down.
อือ
Double kill.
อุ๊ยเกนเจอมา รอ รอสกิลสองนี่นี่มาเลยมาเลย
Strength. Behold.
นี่
Has been slain.
อืมนักยิงได้คิวแล้ว ถอยถอยถอย
Launch attack.
ตายตายบอลอด
Your team destroyed a turret.
I'm the perfect fusion of speed and strength.
อ่า
The time is now.
เหลือเหลือเหลือ มันดัก เอานาซีเซเบอร์นาซิมา
I'm an artist of combat.
เซเบอร์มันสินาซิมาเนี่ยนี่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 เอาวันนี้ก็รีบชิบหายเลย มันดักเอาเออบ่ได้บ่ได้บ่ได้บังมอส
Shattering is the easiest thing.
บังมอสมันถึก เกมนี้นาซิแพ้สกอร์อาจสินำแต่ว่านาซิแพ้นี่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 แพ้พวกเนี้ย
An enemy has been slain.
แพ้พวกเนี้ย
An ally has been slain.
แพ้พวก นี้แหละ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
ดักมันดักมัน
An ally has been slain.
โอ้ยเนาะ
Shut down. Enemy double
ถอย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 
Initiate retreat.
มันสิเอาแล้ว ว่าแล้ว อืม
An enemy has been slain.
เอาทำไมสิตายเองเหรอ
Launch attack.
ตายเองวะเรียบร้อย จบ
Our inhibitor turret is under attack.
นานาเกิดบ่ทัน เกิดเกิดบ่ทันเกิดทันก็บ่อันติ มันต้องอันติเคลียร์คลิปก่อน
Our turret has been destroyed.
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งย้อนย้อนอันนี้ก่อนหันตายตายตายคือเก่า
Enemy rampage.
นะ คนถ้าเขาเล่นเป็นเขาต้องโยนโยนอันติไว้ก่อนเลยบ่ต้องโยนตุ๊กตาตอนนี้เกนเจอร์เกิดเซเบอร์ตาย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 
An enemy has been slain.
โอ้โอ้โอ้
Unstoppable. The enemy has slain Lord.
มันคือ ห่าวคักแท้
Behold
อืม
my strength!
เกาะมันหายแล้ว
Time is now!
เออไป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 ให้พ้นพ้นไปให้พ้นพ้นตายแม่งยิงตาย
An ally has been slain.
เออ เดาผิดเกมนี้แพ้
Enjoy being shattered apart.
เกมนี้แพ้
Strength is simply my style.
อืมเข้าไปยังเข้าไปยังเข้าไปยังถอยมาดิถอยมานิดนึง
Attack if you dare!
ถอยมานิดนึง นิดเดียวเองนะมันบ่ถอยให้สองวางบ่เห็นเพื่อนเพื่อนดักเลยนี่นี่นี่
I'm the perfect fusion of
Our inhibitor turret is under attack.
ตาย
An ally has been
นี่
An enemy has been slain. Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Our turret has been destroyed. Is under attack.
กวนตีนกวนตีนกวนตีนเอาเอาขามัน
Shut down.
สวย
Launch attack.
มันก็จังซี่ละเกมนะมันบ่เคลียร์คลิปเนี่ยมันสิมามาไหลเนาะมันสิไหลโดนโดนสวนโดนสวนคืนโดนสวนนะเอาเอาตายเองบ่จ๊ะ
An enemy has been slain.
เออ
Wiped out.
Strength is simply my style. Enjoy being shattered apart.
เอามันยังฟาร์มตายบ่รอดบ่รอดดอก
An ally has been slain.
นะ ມັນຍັງຊິຍິງຄຣິບແທນທີ່ມັນຊິເຄຍຄຣິບເລນນະ
If you dare.
ອ້າປວດຫົວກັບມັນ ເກນເຈີມັນຊິມາ ມາບໍ່
The time is now.
ບໍ່ມາເສີຍບໍ່ມາເຮົາກໍເຄຍເລນ
Initiate retreat.
ອູ້ກູຊິອ່ອນ ເອົາ
An ally has been slain.
ແຕ່ລະຄົນນານາຕາຍ
An ally has been slain.
ແພ້ຈະໄດ້ກໍແພ້ສູ້ໃຫ້ຕາຍກໍແພ້
Shattering is the easiest thing. Behold my strength!
An enemy has been slain.
ອື ມັນຍາກຫຍັງດຽວນີ້ກໍໄປເຜົາຫຼອດເອົາ
An ally has been slain.
ໄດ້ຫົກໂຕສວຍຊັນມັນເລ່ນມັນເລ່ນເປັນມັນເຜົາຫຼອດໄດ້ແຕ່ວ່າ ມັນສອງຄົນມັນບໍ່ຢູ່ກັນຕິນີ້ດຽວເຊເບີມັນກໍມາຍົກ
You have been slain.
ຍັງບໍ່ຍົກເລີຍ
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
ອືມ ຖອຍ ຖອຍຖອຍຖອຍ
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
ໂອ້ໂອ້ໂອ້ສວຍ
An enemy has been slain.
ໜີໂລດ ໜີສຸດສຸດຊີວິດໂລດໜີດີໜີດີມັນເອົາຫຍັງໄປສູ້ເຂົາອະ
An enemy has been slain.
ສວຍ ເອົາຫຼອດເລີຍໄດ້ຫຼອດບໍ່
An ally has slain Lord.
ສວຍ ຊັນເລ່ນດີ ວະ
An ally has been slain. Double kill.
ຈົບໄດ້ มั้ง
An enemy has been slain.
ມັນຄືບໍ່ ໄປກາງເອີ
Launch attack.
ເຄຍກາງ
Wiped out.
ເຄຍກາງປະ
The time is now.
ມັນໜ້າຊິຈົບບໍ່ໄດ້ຈຸລົງກັບອັນນີ້ເກີດ ຈຸລົງກັບເຊເບີເກີດ ຫຼອດກໍຍັງ ບໍ່ມາ
Your team destroyed a turret.
ນະ
Launch attack.
ຕາຍ ຕາຍບໍ່
Your team destroyed a turret.
ອືມ
Shattering is the easiest thing.
ແພ້ຄືເກົ່າ ຈັ່ງໃດກໍແພ້ຄືເກົ່າເນີ້ຍຈຸລົງມັນໄປລະໄປໄປໄປເລັວໆໆ
An ally has been slain.
นึกว่ามันสิไปเคลียร์คลิป
You have slain an enemy.
หนีมีฟิกใส่ฟิก
Ally has been slain.
ตาย แพ้จะได้ก็แพ้ประเมินสถานการณ์บ่พลาดดอก นี่มันก็สามนาทีไปละ ถอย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 
Initiate Your team destroyed a turret.
เซเบอร์มันยังติดก่อเกิดอยู่ แตกซ้อมสามข้างก็ดีสามข้างวะ
Request
แตกสามทาง เอ้ากูตีป้อมวะ
Strength is simply my style. Behold my strength!
เออไอ้แกนเจอมันเชียร์ก่อเกิดละเล่นง่ายขึ้น
I'm the perfect fusion of speed and strength.
บางดับมันต้องล่อไอ้อันเนี้ยอันติแต่บ่มีอันติก็จบ เออนั่นนะออกไปออกไปเคลียร์ เฮ้ยยิงยิงโดนยิงโดน
Being shattered apart.
An ally has been slain.
Behold!
Initiate retreat. Enemy double kill. Initiate retreat. An ally has
ถอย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 ได้ถอย
Initiate retreat.
ถอยได้ถอย
Double kill.
เอา
An enemy
บ่ได้ก็จบเลยจบเลย
Triple kill.
ถ้ามันเอาป้อมมันได้อยู่แต่ถ้ามันไหลบังดับอะไอ้
Launch attack.
บังมอสกับบ่บ่จบ แต่ถ้ามันแล่นมาเอาป้อมเออน่าสิจบอยู่ ถ้านักยิงมันยิงป้อมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเริ่มยิงคนเลยนะโอ้รอด มาเบิ่งว่า โอ้สี่สิบนาทีเลย
Victory!
ใครอยากเล่นก็แอดเพื่อนมาเด้อนักล่าเนี่ย ชื่ออ่าสะสม เอ็ม พี ไปละมื้อนี้ก็ขอโทษนำ มันขัดข้อง